โอ้ยตื่นนอนก่อนค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ในเวลาต้องตื่นแล้วตอนนี้กี่โมงเนี่ยดูเวลาสิ โอ้ยแปดโมงเช้าอะคุณ ตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ตึกออฟฟิศค่ะ เมื่อคืนทำงานดึกมากเหนื่อยมาก วันนี้ก็เลยแบบว่าจะหยุดงานนิดนึงนะ ไปเที่ยวกันดีกว่า ไปบางแสนดีกว่านะ แบบไปพักผ่อนอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเดินออกมาข้างนอกก่อน
You do know that I've got two degrees,
อุ้ยนางเลขายัง อยู่เลยค่ะคุณ
both in finance?
นี่เธอวันนี้บริษัทหยุดกลับบ้านไปหาผัวก็ได้นะเธอ
Hi there.
<laughs> นั่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
Bye.
ไม่ไปไหนเลยนะ นี่
Please be professional.
ไม่หักเงินค่ะกลับบ้านค่ะ อ่ะไม่กลับเหรอคะ โอเคค่ะงั้นนั่งอยู่ก็นั่งไป ฮะ
Have a good day.
ไม่ให้เงินนะคะ ไม่มีค่าโอทีให้นะคะ บริษัทนี้งกค่ะคุณ ไล่กลับบ้านนางเลขาคนนี้นี่ไล่กลับบ้านก็ไม่ยอมกลับ เดี๋ยวฉันอุ้ยตายแล้ว จะไปเที่ยวชายหาดนิดนึงลืมเปลี่ยนแต่งตัวนะคะ จะออกไปทางชุดนอนอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอางงงงงงใส่ชุดไปชายหาดนิดนึงค่ะคุณอืมชุดไหนดีชุดไหนดี อ่าชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้อ่าเรียบร้อยอ่ะไปเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปบางแสนกันดีกว่า
Our fearless leader.
ไปนอนอาบแดดเล่นๆสวยๆไปเอารถก่อนโอเคถึงโรงรถแล้วจ้ะคุณเอาคันไหนไปดีอะวันนี้เนาะไปบางแสนไปบางแสนคันไหนเหมาะกับการไปบางแสนดีเอาคันไหนดีเอาคันไหนดีคันนี้ดีกว่ามะคันนี้มาเปิดประทุนได้อะเออเนาะจะได้แบบว่าขับรถโต้ลมกินลมชมวิวเอออะไรอย่างเงี้ยเนาะไปค่ะเอาคันนี้ไปดีกว่าบางแสนบางแสนบางแสนเดี๋ยวเจอกันวันนี้วันนี้โอ้ยวันนี้วันอากาศดีสดใสเหมาะกับการไปทะเลอย่างยิ่งบางแสนอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะอืมน่าจะอยู่แถวนี้โอเคอ้ายเกือบชนนะคะคุณอย่ามาชนฉันนะอืมไม่ได้เลยพวกนี้นี่ไปค่ะเราต้องขับรถดีๆนะคะเดี๋ยวรถถลอกปอกเปลือกหมดไม่ได้เลยไม่ได้เลยไอ้วันนี้จะไม่ชนนะ <laughs> อย่ามาลุ้นตามฉันนะคุณผู้ชมวันนี้ฉันจะไม่ชนให้เธอดูนะคะบอกเลย <laughs> ถ้าถ้าขับรถชนจะมีการจับโชคสองชั้นนะคะจับแจกเอ่อรถชนกระจกแตกแจกทองนะคะคุณอ่าไปต่อไปต่อโอ้ยเข้าอุโมงค์ค่ะเข้าอุโมงค์อุโมงค์โอ้โหตายแล้วตื่นเต้นจังเลยบ้านมีอุโมงค์ค่ะคุณ <laughs> อ่าเราอุโมงค์อยู่ตอนนี้เราอุโมงค์อยู่เอาออกมาแล้วโอเคอุ้ยไม่ใกล้จะถึงบางแสนแล้วนะคะเนี่ยโอ้รถสะบัดรถสะบัดรถสะบัดโอ้เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชนนะคะเดี๋ยวกระจกแตกต้องแจกทองนะคะคุณไปต่อไปต่อโอ้ยอุ้ยอุ้ยรถเยอะจังเลยวันนี้สงสัยวันนี้วันหยุดกันนะคะคุณวันอะไรคะเนี่ยรถเยอะขนาดนี้จะถึงแล้วจะถึงแล้วข้างหน้าอีกไม่ไกล นี่นี่คันนั้นค่ะโอ๊ยทำไมขับรถอย่างนี้ดูมันสิคุณผู้ชมมันเปลี่ยนเลนมันไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวอยู่ๆก็ออกมาเฉยเลยนี่ทำไมขับรถอย่างนี้ โชว์นิ้วกลางใส่มันค่ะนี่นี่นี่ชูนิ้วกลางใส่มันค่ะนี่ หันมามองสิฉันให้นิ้วกลางเนี่ย ไม่มองค่ะมันไม่มองค่ะคุณเราควรจะทำไงกับมันดีคะ นี่ได้ยิงล้อมันค่ะนี่แน่ <laughs> อ่ะโอเคช่างมันค่ะเราถึงแล้วค่ะ อ่ะเข้าที่จอดรถก่อนโอ้ตรงนี้ที่จอดคนพิการว่ะ ไอ้ฉันต้องจอดที่คนพิการค่ะเพราะว่าฉันเป็นคนพิการค่ะ คนพิการหัวใจขาดความรักค่ะคุณฉันก็เลยต้องจอดคนนี้ตรงนี้ค่ะคุณนี่แน่ <laughs> ตายเลยน้ำเน่าสิ้นดีเออเอ้ยเก็บปืนก่อนถือปืนทำไมคะเออนี่ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นตึกอะไรก็ไม่รู้นะคะดิฉันก็ไม่เคยมาค่ะ นะคะทางเข้าอ้าวเข้าไม่ได้ว่ะ เอ๊ะมันเข้าตรงไหนอะ โอ้ยวิ่งก่อนอุ้ย อุ้ย หาทางเข้าไม่เจอ ทางนี้ปะ ทำไมทางเข้านี่มันลึกลับจังเลยจ้าเจ้าคุณ จะให้ฉันเข้ามั้ยเนี่ยถึงอุ้ยตรงนี้มีสนามเทนนิสด้วยอะดูสิเออไฮโซดูสิบางแสนนี่ไฮโซนะคะ เออนี่อะไรกันเนี่ยตึกเต็มไปหมดเลย ห้องห้องพักได้คืนหรือเปล่าอ่ะเออไหนลองเดินไปข้างล่างสิ เฮ้ยโอ้โห คุณนี่เราถึงชายหาดบางแสนกันแล้วเห็นไหม ดูสิ ตายแล้วมีพวกไม่สวยนอนกันใส่บิกินี่นอนเกลื่อนกลาดดาษดามากเลยค่ะคุณดูสิ ดูสิอีพวกนี้มันไม่สวยค่ะคุณ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อืมทำไมนอนใส่บิกินี่เดี๋ยวก่อนอย่าให้ฉันใส่บ้างฉันสวยกว่าพวกเธอนะคะคุณ ดูสิอุ้ยต้องตรงไหนมีขายห่วงยางไหมคะ ดิฉันจะซื้อห่วงเออเช่าห่วงยางลงไปว่ายน้ำทะเลค่ะคุณ นะคะ อุ้ยตายวิ่งสวนผู้ชายอุ้ย
อุ้ย
โอ้ยมีผู้ชายนะคุณ
อุ้ยใครมาชนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยตายแล้วเขาคุยกับเราด้วยอะคุณ <laughs> ตายแล้ว มาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียวครับกำลังเดินเล่นอยู่
อืม ตายแล้วเราก็มาคนเดียวเหมือนกันค่ะเราไม่มีเพื่อนมาน่ะ ไปเที่ยวกับเรามา
ไปไหนดีอะวันเนี้ย
ก็ก็เอาเขาคุณผู้ชมคะเขาถามเราไปไหนดีคะวันนี้เราเรามาบางแสนแล้วให้เราไปไหนดีคะ เรามาบางแสนค่ะเนี่ยเราก็มาเที่ยวทะเลค่ะ <laughs> ไม่ทราบชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อแบงค์ครับชื่อแบงค์ครับ
อ๋อชื่อแบงค์เหรอคะ สวัสดีค่ะแบงค์ เราชื่อชาแนลนะคะ
สวัสดีครับแล้วเธออะชื่ออะไร ชาแนลอะครับอุ้ยสวัสดีครับชาแนลชื่อเพราะจังเลย
ขอบคุณค่ะเป็นไรคะเดินไปเดินมา alert จังเลยนะคะเนี่ย
อันเลยครับช่วงช่วงนี้ขัดของ alert มากเลย
โอ้ขัดของเหรอคะอ๋อนี่ทำงานหรือยังคะเนี่ย
ทำแล้วครับ
เอาเหรอคะอืมเอาวันนี้หยุดงานเหรอคะ
ใช่ครับวันนี้หยุดงาน
อ๋อตายแล้วเขาหยุดงานค่ะคุณเราก็หยุดงานเหมือนกันค่ะ
หยุดงานครับก็เลยมาเดินเนี่ยก็ก็เลยมาเดินบางแสนนะครับเดินบางแสนเล่น
อ๋ออืม โอเคเราเล่นน้ำกันไหมอะ
ๆได้ครับได้ได้เล่นน้ำเล่นน้ำกัน
โอเคค่ะ รู้จักแล้ว ชวนผู้ชายเล่นน้ำป่ะคุณ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันนะ จะเปลืองผ้าแล้วคุณ อย่าแอบดูนะเราเป็นคนขี้อายค่ะ ว้าย
ก่อนเราหันก่อน
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน ไอ้ไอ้นี่ค่ะคุณชุดว่ายน้ำที่ฉันค่ะ อ่ะเราจะว่ายน้ำแล้วนะ
เธอโดดไปเลยนะน่ะดูดิมีคนว่ายน้ำด้วย
ไหนอุ้ยตายแล้วแล้วเธอไม่เปลี่ยนชุดหรอ
พอดีเราไม่ชอบเปลี่ยนเราชอบลงอย่างนี้เลยเปลี่ยนข้างล่าง
อุ้ยไม่ได้สิลงอย่างนี้ชุดก็เปียกหมดสิต้องเปลี่ยนชุดนะ <laughs> แต่เลยฉันจะให้ผู้ชายแก้ผ้าค่ะคุณ อะไรคะอะไรคะ เปลี่ยนชุดสิเธอ ดูสิ นี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยอะไรกันไม่รู้นะคะคุณ งั้นเราลงน้ำแล้วนะ อ้าวฮัลโหลยูเอาใส่หมวกกันน็อกทำไม <laughs> เธอจะลงชุดนี้จริงๆหรอ
ใช่พอดีลืมซื้อชุดว่ายน้ำมา
วิตายเลย อ่ะไม่เป็นไรค่ะ ไปค่ะว่ายน้ำกันดีกว่า นี่ไว้ไว้ข้างหลังฉันนี่อย่าแอบมองอะไรของฉันนะคะ เพราะผู้ชายนี่ไว้ใจไม่ได้คุณผู้ชม ดูสิ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วผู้ชายหายไปไหนแล้ว ผู้ชายหายไปไหนแล้วคะคุณอ๋ออยู่นี่ อุ้ยเขาดำไปไหนอะข้างล่างมีอะไรไหมอะ โอ้โห
ข้างล่างไม่มีอะไรเลยดูดิมีแต่หอยมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ย
มีหอยด้วยเหรอคะไหนหอยคะ ทำไมฉันไม่เห็นหอยอะ ไม่มีหอยเลยสักตัวหนึ่ง คุณผู้ชมทำไมผู้ชายเห็นหอยทำไมฉันไม่เห็นหอยอะคะแปลกจัง เอาไว้ต่อค่ะไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อย โอ้ยตายแล้วว่ายน้ำมาค่ะคุณผู้ชม ว่ายมาไกลมากเลยนะเนี่ย โอ๊ยเหนื่อยแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอว่ายท่าหมาพักก่อนค่ะรู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะว่ายไม่ไหวค่ะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไงเราเอ็นแล้วแล้วเราต้องช่วยปะเนี่ยจะเป็นตะคริวปะเนี่ย
ก็ดีนะคะเนี่ยตอนนี้เราแบบเราเมื่อยขามากเลยอะแบกเรานิดนึงได้ไหมอะงั้นเราขอเกาะคอเธอไปได้ไหมอะ ขี่คอได้ไหม
ได้ได้ได้
แต่แล้วขี่คอผู้ชายก่อนค่ะอยู่นิ่งๆค่ะจะ <laughs> ไปไหนโอเคค่ะขี่คอค่ะไปค่ะ ขี่คอค่ะอ่ะอุ้ยอุ้ยตายแล้วหลุดค่ะ
หลุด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 
เอาไปค่ะไปค่ะขี่คอค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ขี่คอผู้ชายก่อนเดี๋ยวจมน้ำอะคุณ โอ้ยโอ้ย โอเคอ่ะขี่คอโอ้ยไม่ถึงสักที โอ้ยจะได้ไหมเนี่ยเอาใครขี่คอใครกันแน่คะเนี่ย โอ้ยตายแล้วไม่ได้อ่ะ อ่ะโอเคขี่คอค่ะ ไปค่ะ ตามกันไปค่ะเออเอาขี่คออยู่ค่ะเออแต่นี่ขี่คอผู้ชายค่ะคุณเออเออโอ้สบายจังเลยค่ะคุณโอ้ตายตายตายเออสบายมากเลยอ่ะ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  <laughs> อะไรก็ไม่รู้แล้วคุณผู้ชม
อะไร
ไอ้ โอ๊ยตายแล้วพอก่อนโอ๊ยไม่ได้เอาหายเหนื่อยเลยค่ะโอ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้พักหายเหนื่อยโอ๊ยตายแล้วนี่เคยดำน้ำเล่นกันบ้างไหมอ่ะ ชอบดำน้ำปะ
ยังเลยแถวแถวแถวพัทยาแถวบางแสนเรายังไม่เคยมาดำเลยเนี่ย
หรอ หรอนี่นี่ตรงใต้เราเนี่ยมีหญ้าอะไรไม่รู้นี่เห็นไหมเนี่ยสาหร่ายสบายลูลีน่าเนี่ยตรงเนี้ยข้างใต้เราเนี่ยเห็นปะ
ไหนอ่ะมันคืออะไรเห็นเขียวๆอยู่นะ
ไม่รู้ว่าเออนั่นน่ะลอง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 ดำลงไปดูสิอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้ยะโอ้โหลงสาหร่ายค่ะคุณ โอ้โหลงสาหร่ายมากเลย
อ้าว ติดติดติดสาหร่ายเลย
ระวังสาหร่ายเกี่ยวขาพันขาตายนะคะเคยมาแล้วนะคะ <laughs> ไอ้สาหร่ายฆ่าชีวิตถ้าคุณดูดชีวิตเราไปหมดเลย ระวังนะ โอ้โหลงไปเร็วมาก ดูสิโอ้โหเถาวัลย์สาหร่ายค่ะคุณผู้ชม ลึกมาก อู้ตายแล้วอุ้ยนี่ข้างหน้ามีอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูสิ แบงค์แบงค์มาดูตรงนี้เร็วอ้าวแบงค์ตายค่ะคุณผู้ชม
แบงค์ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครแบงค์เป็นอะไรตายคะขาดอากาศหายใจตายใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวดำน้ำเมื่อกี้เจออะไรก็ไม่รู้นี่ตรงเนี้ยเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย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  เนี่ย
ไหนเนี่ยอุ้ยซากอะไรอ่ะ
เออนั่นน่ะสิเห็นไหมไว้มาค่ะแบงค์ เนี่ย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  ใครทำอะไรไว้ก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็เหมือนพังๆเอาไว้ตรงนี้ดูสิ ระวังออกซิเจนหมดนะคะ อุ้ย ดูสิมีตรงรูรูเปิดเหมือนกับดำลงไปข้างล่างได้ด้วยแต่ก่อนอื่นฉันต้องขึ้นก่อนค่ะอีฉันออกซิเจนจะหมดแล้วค่ะ
ซากเรืออะไรเนี่ย
เฮือเดี๋ยวตายค่ะเฮือขึ้นกันค่ะเฮือเฮือโอเครอดตายค่ะ โอ้ย แบงค์ระวังนะ ระวังนะ
จาชแนลดูสิ
อะไรก็ไม่รู้นี่เห็นไหมเนี่ยเออ เดี๋ยวเราลองลองเข้าไปในรูสิ เข้ารูก่อนก่อนนะคะคุณผู้ชม ไอ้โอ้ยลงรูค่ะอุ้ยลงรูค่ะอุ้ยตายแล้วข้างล่างนี่มีอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณ โอ้โหว่ายลงมาดูว่ายลงมาดู โอ้ยจะว่ายอันนี้ไปไหนเนี่ยฮะถังเนี่ยถังนี่คืออะไรคะเนี่ยอุ้ยตายแล้วตันค่ะว้ายตายแล้วตัน อุ้ยตายแล้วออกซิเจนจะหมดค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตายค่ะเดี๋ยวอีฉันใส่หน้ากากหายใจก่อนนะคะอีฉันมีหน้ากากหายใจอยู่ค่ะคุณ โอ้ยมันเลิกตรงไหนคะเนี่ย ตายแล้วตายแล้วสไตล์สไตล์อมอมอมอุ้ยตายแล้วอากาศหายใจหมดค่ะอากาศหายใจหมดค่ะอุ้ยตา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 ยขึ้นก่อนค่ะจะทันไหมเนี่ยอ้ายอ้ายอุ้ยตายตายใส่หน้ากากนะโอ้ย
โอ้โห
ทันค่ะเกือบตายค่ะคุณ
ดีนะแบงค์ไม่เข้าไปด้วยเนี่ย
<laughs> มันมีรูอยู่ข้างล่างมันเข้ารูได้เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะแปลกมากเลยอ่ะ เหมือนเครื่องทำอะไรสักอย่างเนาะแล้วมาพังอยู่แถวเนี้ยดูสิ อืม โอ้ตายแล้ว ดำดูดำดำลงไปดูโอ้โหมันลึกมากเลยนะเนี่ยดูสิ
ดำผุดดำว่าย
อ๋อ ไม่มีปลาอะไรเลยเนาะแถวนี้เออ โอ้โหนี่มันมีท่ออะไรไม่รู้ว่ายาวมานู่นเลยอ่ะดูสิคุณผู้ชม อืม โอ๊ยขึ้นก่อนดีกว่าโอ๊ยเดี๋ยวตายค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขึ้นค่ะโอ๊ยโอ๊ยว่ายเร็วๆว่ายเร็วๆนะคะโอ๊ยโอ๊ยจะจะจะตายจะตายค่ะโอ๊ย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 ขึ้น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 โอ๊ยโอ๊ยเราจมน้ำแบงโอ๊ยแบงเราจมน้ำโอ๊ยเราจมน้ำช่วยเราด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 ตายแล้ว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 โอ๊ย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  โอ๊ยตายโอ๊ยเกือบตายค่ะโอ๊ยขอบคุณค่ะอุ้ยว่ายมาช่วยทันเลยพอดีค่ะเนี่ยโอ้ตายแล้วเกือบตายค่ะคุณ โอ้ย ตอนนี้กี่โมงอันนี้อุ้ยจะห้าโมงเย็นแล้วเราเข้าฝั่งกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวมืดเนาะ นี่
ไปเดี๋ยวเราเข้าฝั่งกันนะ
ตรงนี้มีเรือด้วยแหละขึ้นเรือกันดีกว่า
Come on, let's go.
เพอ เพอเมื่อกี้นี้แบบว่าเราโทรให้เรือมารับค่ะเราขี้เกียจว่ายแล้วน้ำนะคะเราเหนื่อยค่ะ นะคะ
I'll get you back to the shore.
อ๋อเดี๋ยวสิคะเดี๋ยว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 เพื่อนฉันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
Wrong with you?
เดี๋ยวสิเธอทำไมเธอไม่รอเพื่อนฉันเลยอ่ะ แบงค์แบงค์ค่ะแบงค์มาขึ้นเรือก่อนค่ะ มันไม่รอเลยอ่ะ ดูสิ ทำไมอย่างเงี้ยเธอ
Uh, hello?
ฉันอุตส่าห์โทรจ้างเธอให้มาขึ้นเรือ พาฉันกับเพื่อนฉันขึ้นเรือ ได้มาก ขึ้นได้ไหมคะ
ขึ้นไม่ได้ครับ
อ้าว
อุ้ยมันมันมีแค่สองที่นั่งอ่ะ
กด spacebar ได้ไหมกด spacebar
spacebar ก็ดำอ่ะครับ spacebar ไม่ได้
ได้ไหม นี่แน่พี่ยิงมันตายแล้วค่ะ <laughs> นี่แน่เหวี่ยงมันลงมาเลยค่ะมาค่ะแบงค์ขึ้นมาค่ะ โอเค
นั่นแหละค่ะได้แล้วค่ะโอเคไปเลยจ้ะชแนล
ตายแล้วขอโทษทีนะคะโหดไปนิดนึงเดี๋ยวผู้ชายจะตกใจนะคะ <laughs> เขาขึ้นขึ้นฝั่งค่ะ ไม่ว่าไม่โกรธเราไม่เอ่ออะไรนะไม่ตกใจเราใช่ไหมที่เราทำอย่างเมื่อกี้เนี้ย
ไอ้หรอกเราเรายังรับได้อยู่ไม่เป็นไร
อ๋อเราก็ทำบ่อยใช่ไหมคะ
นี่แน่
เทียบท่าค่ะเฮ้ยอะ โอ้โห โอ๊ยเหนื่อยจังเลยอะ ขึ้นมาละคุณผู้ชม นี่ดูสิคนเขายังไม่เลิกกันเลยอะเขายังอยู่กันอยู่เลยอะ เปล่าอุ้ยคนไม่อยู่กันแล้วอะคุณ อุ้ยมีฮออยู่ข้างบนด้วยอะมาทำอะไรคะ
เฮ้ยดูดิมีเครื่องบินอะไรมา
เออนั่นน่ะสิ ตำรวจหรือเปล่ามาตรวจตาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ดูสิคนกลับไปไปหมดแล้วอะชายหาดบางแสนเนี่ย ไม่มีคนอยู่เลยอะ นี่นี่นี่ตรงนี้มีคนมาก่อเจดีย์ทรายอะไรไว้ไม่รู้ค่ะคุณ นะคะ อ่ะแล้วมาต่อยฉันทำไมคะคุณ
อุ้ย ต่อยผิด
เอ้ย อยู่ผู้ชายก็มาทำลายฉันนะคะคุณอะไรก็ไม่รู้ตายแล้วผู้ชายนี่ไว้ใจไม่ได้
ทำทำลายกองทรายทำลายกองทราย
อ๋อทำไมของตายใช่ไหม <laughs> มาต่อยฉัน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยวิ่งเลยค่ะโอ๊ยตอนนี้กี่โมงอะอุ้ยหกโมงแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเอารถกันดีกว่า แบงค์ค่ะแบงค์มายังไงคะเนี่ยมีรถมาหรือเปล่าวะ เธอมีรถมาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน
เราเราไม่มีรถมา
เอาหรอ เดี๋ยวขึ้นรถเราก็ได้นะ
เธอไปส่งเราหน่อยได้ไหม
ได้ได้
เธอไปส่งเราหน่อย
ได้เดี๋ยวเราไปส่งตรงนี้มาสระว่ายน้ำคุณผู้ชม เราขอว่ายน้ำเล่นสักหนึ่งท่าได้ไหมขอกันเชียงตีกันเชียงหนึ่งยกค่ะคุณ ที่บ้านไม่มีสระว่ายน้ำค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะโอ้ยโอ้ย ว่ายน้ำค่ะโอ้ย โอ้ย
ไปเธอขึ้นมาได้แล้ว
หุยเราจะว่ายน้ำแป๊บหนึ่งเนี่ยช่วยนี่ตรงนี้
เดี๋ยวไม่สบายนะว่ายน้ำหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ค่ะเราเราอยากเป็นปอดบวมค่ะเราที่เกี่ยวกับศัลยกรรมค่ะเห็นไหมคะ ไปเพิ่มครับใหม่ นี่เธอจะเย็นแล้วสองคนนี้นี่
Yeah, whatever.
ไม่กลับบ้านกลับช่องหรือไงเป็นแฟนกันเหรอคะสองคนนี้ ทำไม คะ
The police are three digits away, dickhead!
ปากมากเสียงดังต่อยเลยค่ะรำคาญเสียงดัง
อุ้ยโหดจังเลย
เขาเสียงดังอ่ะเขาด่าเราด้วยอ่ะ เอออุ้ยตายแล้ว
ด่าเหรอด่าเหรอต้องต้องเผาด่า
อุ้ย อุ้ยตายแล้วคุณปานักกิจศพเลยค่ะดูสิ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โหดกว่าเราอีกอ่ะ ผู้ชายคนนี้ไปค่ะกลับกลับกันดีกว่าค่ะ เอาตายแล้วหาทางออกไม่เจอค่ะออกทางไหนคะเนี่ย ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะคุณ โอ้ย หาชุดไม่เจอแป๊บนึงนะเปลี่ยนชุดก่อนอ่ะชุดนี้ค่ะชุดตอนที่เริ่มมาค่ะ ไปค่ะแบงค์กลับบ้านกันดีกว่า อุ้ยตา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 ยหาทางออกไม่เจอคุณ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยตายแล้วออกไหนคะเนี่ย โอเคเจอแล้วออกตามมานะรถเราจอดอยู่ตรงนี้ นิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้ว เอ๊ะรถเราอยู่ไหนอะแบงค์ แบงค์รถเราอยู่ไหนอะ
รถเธอคันนี้ป่ะเนี่ยสีดำเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะรถสีชมพูอ๋ออยู่นี่ตายแล้วคุณผู้ชม
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่นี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 ่สีชมพูค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปส่ง ตายแล้วบ้านเธออยู่ตรงไหนอะ มาร์กจุดให้เราหน่อยสิ อยู่ไหนอะบ้านเธออะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราออกไปเลยนะเธอบอกทางเรานะ
แป๊บหนึ่งนะพี่มันไอ้นี่ไม่ได้มัน mark ไม่ได้มันเป็น mark พี่อยู่
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อ
ใช่ครับ
ออก mark แล้วเนาะ
ไปปะ
โอเค
mark แล้วครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปส่งที่บ้านค่ะคุณอุ้ยไปส่งผู้ชายที่บ้านค่ะคุณ ถ้าเราไปส่งที่บ้านเธออะแฟนเธอจะว่าไหมอะเธอมีแฟนไหมอะ <laughs> เอลผู้ชายค่ะ
พอดีเราไม่มีหรอกแฟนอ่ะ
โสดเหรอ
แฟนพอดีแฟนเราไม่อยู่ไม่ใช่หรอกแฟนเราไม่อยู่
มีแต่ไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แฟนเราไม่อยู่เนี่ย
อืมแฟนไม่อยู่นะคะแล้วทำไมต้อง
เราเลยมาเที่ยว
ให้นิ้วกลางเลยคะเนี่ย <laughs> ถ้าแฟนเธอไม่อยู่นี่เราไปส่งเธอถึงในห้องเลยได้ไหมอะ
ได้เธอไปดูห้องเราก็ได้
ไอ้ตายแล้วคุณผู้ชมผู้ชายจะให้ฉันไปดูที่ห้องค่ะ ตายแล้ว ตื่นเต้นจังเลยอะแต่ตอนนี้เราหิวข้าวมากเลยอะคุณเราอยากหิวน้ำก็หายน้ำมากเลยอะรู้สึกว่าข้างหน้านี่จะมี
อืมก็หาน้
ร้านขายของ เนาะเราขอไปซื้อน้ำกินก่อนได้ไหมอะ
ำได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อขนมซื้อน้ำด้วย
แป๊บนึงนะ ได้ได้ไปกินในห้องเนาะ
เนาะไปกินกันในห้องเนาะ
ใช่ไปกินกันในห้องค่ะคุณผู้ชมโอ๊ยนี่โอ๊ยตายแล้วว่าวันนี้จะไม่ชนเลยนะคะตายแล้วคุณผู้ชมมีฉันรถชนแล้วค่ะหนึ่งหนึ่งทีค่ะโอเคค่ะกระจกแตกไหมคะเอาไม่แตกค่ะอดแจกทองค่ะคุณผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อนเนาะ
Why, hello.
ออย
Hello and welcome.
คนคะหิวน้ำค่ะซื้อน้ำก่อนค่ะ โอเคซื้อของหน่อย กินโค้กค่ะ อ้าวของเต็มแล้วเหรออ่ะโอเคค่ะ มันเต็มแล้วอ่ะคุณ อ่ะเรียบร้อยซื้อของไปกินกันในห้องเนาะเราจะไปกินกันในห้องเลยค่ะว้ายเดี๋ยวสิคะแบงค์รอฉันด้วย รอฉันก่อนสิเรายังไม่ขึ้นรถเลยนะกลับมาเลยจอดตรงนี้จอด ไอ้ นี่ นี่ผู้ชายแกล้งเอาไหมเอารถฉันไป อย่าแกล้งกันสินี่จอดฉันจะขึ้นรถไอ้ ทำไมผู้ชายต้องทำอย่างนี้กับฉันนะคุณ ตายเลย เสียใจ